สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะไปส่องคนของคุณกัน คนของคุณในกรณีที่เขามีคนอื่น หรือเขามีคนของเขาอยู่แล้ว ไพ่สลับกันได้ในการอ่าน เราไปดูเขาว่า ความรักของเขากับคนคนนั้นน่ะ เขามีความสุขกันดีไหม เมื่อไหร่เขาจะเลิกกัน และเขามีแนวโน้มจะเลิกกันหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันที่ธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะมากันที่ธาตุดินพฤษภกันมังกร มาดูสถานการณ์ของเขาก่อนคนของคุณอ่ะ ใครก็ได้คนที่คุณรัก คนที่คุณมีใจแอบรัก แอบคุย แอบชอบ แอบแซบหรือเลิกกันไปแล้ว แต่ก็ยังรักเขาอยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้มา มากันที่ธาตุดินพฤษภกันมังกร ไปดูชีวิตเขากันก่อนว่าชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร แล้วก็เขากับความสัมพันธ์นั้นเขารักกันดีหรือเปล่า อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวานะคะ สิบเจ็ด ธันวา มี ถ้าใครสนใจอยากเรียน ก็แอดไลน์มารับแค่สิบที่นั่งเท่านั้นนะคะ ถามว่าทำไมถึงเปิดนานจังอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์ต้องให้ ถ้าคุณลงทะเบียนเรียน อาจารย์มีไพ่ให้หนึ่งชุด แล้วก็มีหนังสือไปให้อ่านเพื่อเตรียมความพร้อม ต่อการเข้าเรียน ถ้าคุณจำความหมายไพ่ เจ็ดสิบแปด ใบไม่ได้ คุณจะตีไพ่ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นต้องเอาหนังสือไปอ่านก่อน ไปทำความเข้าใจจำได้แต่ keyword ก็ยังได้นะ การมาเรียนคุณจะได้การตีไพ่อย่างมืออาชีพเลยนะจ๊ะ การเชื่อมต่อของไพ่ การตีไพ่นะจ๊ะ อ่ะ มาเด่นพฤษภกันมังกร คนที่คุณรัก อันนี้ อันนี้เป็นไพ่ของคนที่คุณรักนะคะ ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขามีความสุขดีไหม ชีวิตเขาโดยทั่วไปเป็น The High The High Priestess เลย คนคนนี้เป็นคนที่ชอบควบคุมออกอาการขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นคนที่ชอบจัดการกับชีวิตคนอื่น ชอบ control คนอื่น หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะ ค่อนข้างเอาแต่ใจ ในความสัมพันธ์ใดๆ ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็มีอารมณ์ที่บางครั้งก็เด็ดขาดฉุนเฉียวบ้าง ถ้าไม่ได้ดั่งใจ เขามีความรักซ้อนอยู่นะตอนนี้ ไม่ไม่รู้ว่าคุณหรือเปล่าไพ่ของ The Devil มาอยู่ตรงนี้เนี่ย มันมี The Devil คนที่คุณดิว คนที่เขาดิวด้วยอาจจะเป็นราศี กุม มังกร เมษ ไฟ เมษสิงห์ธนู ชีวิตเขาโฟกัสกับงาน โฟกัสกับความมั่นคง โฟกัสกับอนาคตในวันข้างหน้า คนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าทำงานของตัวเองก็ได้เป็นต่างชาติต่างภาษาได้ เป็นคนที่คิดเยอะนะคิดแต่ไม่พูดคิดแต่นิ่งเอาความสงบสยบความเคลื่อนไหวนิ่งเสียเขาเรียกว่าพูดมากไม่ดีเข้าตัวนิ่งเสียมันจะดีกว่า นิ่งๆเฉยๆไม่มีใครรู้ว่าเราคิดอะไรแต่ถ้าเราโวยเวกเวกโวกเวกโวยวายหรือเรียกร้องมันก็จะรู้คนที่โวกเวกโวยวายแรงๆเนี่ยคนคบได้นะคือพูดจาตรงไปตรงมาบอกในความต้องการของตัวเองแต่คนที่นิ่งเนี่ยคบยากเพราะเราไม่รู้ว่าการนิ่งของเขามันหมายความว่ายังไง เนี่ยแหละน่ากลัวตรงนี้แหละ <laughs> นิ่งแล้วเราไม่รู้ไงเขาต้องการอะไรเขารักไหมเขาต้องการอะไรจากเราเขาไม่พูดเขาไม่บอกเขาไม่กระทำบางคนนิ่งแต่มีการกระทำให้เห็นบางคนนิ่งไม่กระทำด้วยสินั่นแหละ อารมณ์เขาค่อนข้างคนที่คุณไปดิวด้วยอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวแล้วก็มีความลับเยอะความลับเขามีเยอะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นเดอะสตาร์เลยนะอาจจะแบบมีชื่อเสียงโด่งดังหรือว่า คนที่เขาดิวด้วยอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังหน้าตาดี นั่นแหละ ชีวิตของเขามีความเครียดอยู่หรือว่าในใจของเขากำลังทะเลาะกับใครมีความขัดแย้งการทะเลาะกันด้วยคำพูดการกระทำหรือไม่พออกพอใจใครบางคนบางทีก็ทะเลาะกันในเรื่องของสายงานก็ได้บางทีเขาทำงานแล้วก็การทะเลาะไม่ได้หมายความว่าต้องพูดออกมาเป็นคำพูดนะอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของอีกฝ่ายบางทีก็พูดออกมาเลยบางทีก็ทะเลาะเอาชนะค้าคานกันขึ้นมาเลย อ่า เขาเครียดเครียดเขาเครียดเรื่องอะไรอยู่เนาะใช่เขาเครียดเครียดถึงรักนี่แหละมีความรักที่เป็นความทุกข์มีความรักที่อยู่ในใจ มีความรักมีความลับที่อยู่ในใจที่บอกใครไม่ได้หรือไม่กล้าบอกใครอารมณ์นี้นะจ๊ะ อ่า เหมือนเขากำลังรอโอกาสอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตการเดินหน้าไปกำลังรอโอกาสอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตค่ะ หรือว่าหรือว่าเขาอาจจะหวนคำนึงหวนคิดถึงคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆของเขาอยู่ แล้วก็บางทีในใจเขาอาจจะกำลังคิดมากในเรื่องของใครบางคนที่เดินจากไป จากไปแล้วก็ทะเลาะกันด้วยคำพูดที่รุนแรงหรือจบไม่สวยสักเท่าไหร่แต่เขาก็จะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเขาเอาอยู่ ขอดูไพ่ของ The High Priestess เขาหน่อยนะ เก้าถ้วยโอ้ยเก้าถ้วย คือโสดโสดอะแบบแบบไม่ได้โสดนะอยู่ในบ้านอาจจะไม่โสดออกนอกบ้านเป็นโสดเป็นคนมีเสน่ห์ใช้คำพูดดีเป็นคนที่อบอุ่นละมุนเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็มี มีคนเข้ามาหยิบยื่นนำเหนอตัวบ่อยๆคนคนนี้บางคนก็หน้าตาดีนะบางคนก็ฐานะหน้าที่การงานดีการงานดีหน้าตาดีแต่แก่ๆหน่อยไหมอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีขึ้นไป สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ขึ้นไปมีการงานที่มั่นคงมีการเงินที่มั่นคงนะจ๊ะ เด่นประสบการณ์มังกรเขาค่อนข้างมีเสน่ห์นะอืมบางทีบางคนหน้าตาไม่หล่อนะแต่ว่าคำพูดการกระทำดูแล้วอบอุ่นละมุนใจแต่ความอบอุ่นนั้นฆ่าคนได้นะฆ่าคนด้วยความรักนี่แหละอืมมีคนผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์นี้มากหรือคนคนนี้เป็นคนชอบเซ็กไหมกิเลสตัณหาพาไปไหมชอบดื่มเหล้าชอบเที่ยวกลางคืนไหมเอออารมณ์นี้หรือเปล่าคนคนนี้ เขามีครอบครัวแล้วไหมจ๊ะ คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ตามนะจ๊ะ ชีวิตเขาโฟกัสกับครอบครัวเขารักครอบครัวถ้าเขาไม่ได้มีครอบครัวแล้วนั่นหมายถึงว่าเขารักครอบครัวค่ะสิบเหรียญคือครอบครัวความรักพี่รักพ่อรักแม่รักพี่รักน้อง ใช่วางแผนอนาคตบางคนเป็นพ่อไม้ได้แม่ไม้ได้ อืมบางคนน่ะเขาก็ มีความรักที่ซ่อนอยู่ในใจที่บอกผัวก็ไม่ได้บอกเมียก็ไม่ได้ <laughs> เซ็งๆเหนื่อยๆเบื่อๆอยู่ทำ balance คุณอาจจะดีลกับธนูเหมือนเขาก็ปรับ balance ใจเขาได้แหละ เขาเอาอยู่กับทุกๆความรู้สึกค่ะเหมือนคนที่ควบคุมอารมณ์เก่งคนที่ดูนิ่งๆสุขุมลุ่มลึกไม่พูดไม่จาควบคุมความต้องการหรืออารมณ์ตัวเองได้ดีทีเดียวนะจ๊ะแค่ไหมอ่ะ ไปดูสิ ว่าเขากับคนของเขา เขา รักกันดีไหม เขารักกันดีไหมจ๊ะ เขากับคนของเขาเขารักกันดีไหมคะ เราไปแอบส่องเขาดูกัน มันอาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้นะจ๊ะ อ่ะไปดูซิเขากับคนของเขาเขารักกันดีไหมเขารักกันดีไหมเขารักกันอืม รักกันดีแต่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 เขาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอ่าถ้าการ support การช่วยเหลือเกื้อกูลอาจจะมีใครในที่นี้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องการความช่วยเหลือช่วยเหลือในด้านอะไรอะการ support ในเรื่องอะไรเรื่องเซ็กเรื่องเงินเรื่องชีวิตเรื่องใจแต่ว่าเขาดูว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ยั่งยืนและถาวรค่ะมันมีอารมณ์ของการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงจะเลิกก็ไม่ได้จะสานต่อสัมพันธ์ก็ไม่ได้แล้วมันเป็นการไปไปกลับกลับ มันไม่ success หรอกดูแล้วเขาเองเขามีจุดยืนในความสัมพันธ์ประมาณว่าคนคนนี้เขามีเส้นแบ่งเส้นแบ่งเวลาใครเข้ามาในความสัมพันธ์กักกักตัวเองไม่ให้ ถ้าอยากจะบอกอะไรเขาจะบอกเขาอยากจะบอกเขาบอกเองไม่ต้องไปถามหาอยู่ที่ไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนปิดปิดตัวเองอ่ะไม่เปิดตัวเต็มร้อยเออไม่ไม่เปิดใจเต็มร้อยเขาเรียกเหมือนกักกักเหมือนถ้าคุณจะรู้อะไรหรือคนคนที่เขาไปดิวด้วยจะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาเขาเขาอยากบอกเขาบอกถ้าเขาไม่อยากบอกเขาไม่บอกมีความลับเยอะอย่างที่บอกซ่อนความลับแล้วเขาก็เป็นคนชัดเจนมีเส้นแบ่งอย่าล้ำเส้นเขาเด็ดขาดเพราะว่าเส้นของเขาชัดเจนมากอืมแล้วเขาก็ไม่ได้แคร์ การการที่ใช้คำพูดแรงๆหรือการกระทำแรงๆเป็นคนจิตใจเด็ดเดี่ยวทีเดียวนะจ๊ะ ก็ ถามว่าเขารักกันดีไหม กักกักกันมากกว่า รักกันไหมอะ มองไม่เห็นถึงความรักสักเท่าไหร่ใช่มองไม่เห็นถึงความรักสักเท่าไหร่ค่ะ มองเห็นแต่ความ บางคนอาจจะแอบหวานเสน่ห์อ่าหยอดหยอดแย่หวานเสน่ห์ให้อีกฝ่ายรักก็ได้มันมองไม่ถึงความรักแต่มองเหมือนการที่กักกักไว้ก็ไม่มีใครก็มีคนนี้ไว้คุยเอาไว้ไปเที่ยวเอาไว้เจอกันเอาไว้แอบเจอกันอะไรอย่างเงี้ย มองถึงความสัมพันธ์ที่ก็ไม่ได้รักกันขนาดนั้น เขาจะเลิกกันไหม เขาสองคนเนี่ยจะเลิกกันไหม The Wheel of Fortune มันเป็นปานไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายรอบค่ะ ใช่เขาจะเลิกกันไหม เขาจะเลิกกันไหม ถ้าอีกฝ่ายอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทนได้ในความสัมพันธ์นี้ค่ะเป็นยังไงความสัมพันธ์ที่ทนได้ อาจารย์มองว่าใครคนหนึ่งในที่เนี้ย เจ้าชู้มาก เจ้าชู้โคตรเลยโคตรโคตรเจ้าชู้เลย เพราะฉะนั้นถ้าอีกฝ่ายในความสัมพันธ์นี้รับได้ในความสัมพันธ์และยังยึดติดผูกติด ต่อให้มีปัญหาแค่ไหน คนอีกฝ่ายหนึ่งจะพยายามที่จะฝ่าฟัน พยายามที่จะไปแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์นี้ให้ได้ พยายามเอาชนะใจ พยายามทนอยู่ในที่ของตัวเองรักนี้ต้องมีความอดทนด้วยนะ เหมือนถ้าอยากอยู่ตรงนี้ก็ต้องเงียบๆป่ะก็ต้องทำตามที่ฉันต้องการป่ะก็เป็นอย่างที่ฉันต้องการนะ ถึงจะอยู่ได้ มองดูยังไม่เลิกค่ะใช่ The Emperor คนชอบสั่งชอบ control เอ่ออยู่ในคำสั่งอยู่ในการ control หรืออยู่ในที่ของตัวเองหรืออยู่ยังไงก็ได้ที่เขาให้อยู่ ถ้าฉันว่างฉันคุยฉันไม่ว่างฉันไม่คุยถ้าฉันว่างฉันมาหาถ้าฉันไม่ว่างฉันก็ไม่มา มันอยู่ที่ตัวเขาตัวคนคนนี้เป็นคนกำหนดไม่ใช่อีกคนในในที่นี้และถ้าทนได้อยู่ได้จ้ะแต่ถ้าทนไม่ไหวจะเลิกไปเขาก็ไม่ได้หมายไม่ได้สนไม่ได้แคร์นะจ๊ะอืม แล้วในอนาคตล่ะ ในอนาคตสองคนนี้จะเลิกกันไหม เขาจะเลิกกันไหมในอนาคตเนี่ย ไม่เลิกหรอก ไปกับ บางคนน่ะ บางคนน่ะอยู่ในทะเบียนสมรสค่ะ บางคนอยู่ในทะเบียนสมรส หรือบางคนยังติดทะเบียนสมรสอยู่ ไม่เลิก มีมี บางคนมีลูกมีเต้าด้วยกันบางคนมีทรัพย์สินสมบัติด้วยกัน บางคนก็อยู่ด้วยกันไปไปกับกับฉันเพื่อน ต่อให้มีคนใหม่ที่แทรกเข้ามาเขาไม่เลิกกันหรอกค่ะ ยัง ยังยังมีกรรมร่วมกันตัดไปแล้วกลับมาไปแล้วกลับมาไปแล้วกลับมาอยู่อย่างนั้นนานมากแล้ว แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ขออภัยค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ตรงเนี้ยอยู่เพราะ หลัก อยู่เพราะมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ไม่รู้ว่าเขาไปพูดอะไรให้เกิดความหวัง อาจจะขายฝันอาจจะทำอะไรก็ตามที่ทำให้อีกฝ่ายนึงอยู่ตรงนี้คือเขาก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดที่จะทำอะไรกับใครก็ได้พอเขารู้ว่ามันมันจะไปอีกฝ่ายจะไปเขาก็ล้างล้างไว้ทักมาสักทีทำดีสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ไม่เลิกหรอก ยังอยู่แบบเนี้ยถ้าอีกฝ่ายยังทนได้อยู่อีกฝ่ายน่ะทนได้เพราะอีกฝ่ายรักอืมคนเราจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดหรืออยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามถ้ามีความถ้ามีความรักอยู่มันจะทนได้มันจะทนได้ทีเดียว นะจ๊ะอ่ะ แล้วคุณล่ะ คุณเองเนี่ยจะลืมเขาได้ไหมเมื่อไหร่จะลืมเขาได้ที คุณเนี่ย The Tower เลิกกันไปนานแล้วก็ยังเจ็บอยู่ยังทุกข์อยู่ยังเจ็บใจอยู่ยังหงุดหงิดอยู่เมื่อเห็นเดินคนละเส้นทางก็จริง ถามว่าเมื่อไหร่คุณจะลืมได้ อย่าไปสืบอย่าไปส่องอย่าไปมองอย่าไปเห็น แล้วเดินไปข้างหน้าถ้าคุณอยากจะหยุดจากความสัมพันธ์นี้เลิกราจากความสัมพันธ์นี้ต้องตัดให้ขาดค่ะ จริงๆคุณทำได้คุณรู้ทุกเรื่องแหละรู้ทุกอย่างแหละแต่คุณไม่ทำคุณไม่ทำคุณยัง เจ็บอะคนเราถ้าไม่รักไม่เจ็บ ทั้งเจ็บทั้งแค้นทั้งหงุดหงิดมันเหมือนทั้งรักทั้งแค้นทั้งรักทั้งเจ็บทั้งรักทั้งโมโหมันบอกไม่ถูกเหมือนคนโดนของเลย <laughs> อารมณ์นั้นนะจ๊ะ ถามตัวคุณเลยว่าเมื่อไหร่คุณจะลืมได้ถ้าตราบใดที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์โดยที่เราไม่หันหลังกลับไปนะ ทุกๆความสัมพันธ์ที่รักใครสักคนเราต้องเลิกเลิกด้วยเหตุผลว่าเขาเขาไม่ดีกับเราเลิกด้วยเหตุผลที่เขาอาจจะมีคนอื่นเขานอกใจเราแต่ความผูกพันบางทีมันล้าวลึกมันลงลากไปนานมาก แล้วก็บางคนก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรยังจำอยู่กับอดีตอ่ะมันก็เลิกไม่ได้หรอกถ้าอยากจะเลิกก็ต้องไปข้างหน้าพยายามเอาชนะความรู้สึกความต้องการของตัวเองความหึงหวง ไม่ไม่ไปเห็นนะดีที่สุดไม่ต้องอยากรู้ไม่ต้องอยากเห็นตัดได้ทุกๆอย่างตัดออกไปให้หมดคุณถึงจะเลิกได้แต่ณตอนนี้คุณเองยังเจ็บอยู่ถ้ายังเจ็บอยู่แสดงว่ายังรักอยู่ค่ะคนเรานะถ้าเราไม่ไม่รักใครสักคนอ่ะต่อให้เขาจะไม่มีใครต่อให้เขาจะไปอยู่กับใครต่อให้เขาจะทำอะไรก็ตาม คุณจะไม่สะทกสะท้านไม่มีเรื่องของฉันแล้วฉันไม่ได้สนใจแล้วเธอจะไปกับใครก็เรื่องของเธอถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นได้โดยที่ไม่ใจไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเห็นเขาเป็นธาตุอากาศนั่นแหละคุณถึงจะลืมเขาได้แต่ถ้าเห็น แล้วรู้สึกเจ็บถ้าเห็นโมโหหมั่นไส้อาจารย์หนูไม่ได้รักเขาหรอกหนูหมั่นไส้ นั่นแหละค่ะถ้าคุณไม่รักเขาคุณคงไม่หมั่นไส้เขาหรอกเพราะคนคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในสายตาเราอะเราก็ไม่เคยสนใจก็ไม่ได้อยากไปส่องก็ไม่ได้อยากไปมองก็ไม่ได้สนใจจะมีชีวิตขึ้นเขาลงห้วยอะไรก็เรื่องของเธออารมณ์นั้นนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้ายังเจ็บอยู่แบบนี้ ยังเห็นอยู่แบบนี้หรือมันยังพัวพันกันอยู่แบบนี้ คุณก็ไม่มีวันเลิกได้หรอกใจของคุณค่ะ ใจของคุณที่ถ้าอยากเลิกกับใครต้องใจแข็งให้สุดไปให้สุดแล้วอย่าหันหลังกลับมาโอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอท ไอ เอ เอฟ เอ ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ